เปิดประวัติเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทย เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ นายเศรษฐาทวีสิน มีชื่อเล่นว่านิด เกิดวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้า เศรษฐาเป็นบุตรคนเดียวของร้อยเอกอำนวยทวีสิน กับชดช้อยทวีสิน สกุลเดิมจูตระกูล โดยบิดาของเศรษฐาเสียชีวิตตั้งแต่เศรษฐาอายุเพียง สาม ปีเท่านั้น ด้านชีวิตส่วนตัว เศรษฐาทวีสิน สมรสกับหมอออม แพทย์หญิงภักดิ์พิไลทวีสิน และมีบุตรด้วยกัน สาม คน หลังเรียนจบการศึกษาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เศรษฐาทวีสิน กลับมาทำงานที่ประเทศไทย ในบริษัท Procter and Gamble บริษัทข้ามชาติขนาดใหญ่ ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่เคลื่อนไหวเร็ว ในเวลานั้น พี แอนด์ จี เพิ่งย้ายฐานการผลิตเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งเขาเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดคนแรก เมื่อทำงานไปได้ประมาณ สาม ปี พี แอนด์ จี เสนอให้เขาทำงานในต่างประเทศ โดยระบุว่าเป็นหนทางเดียวที่จะก้าวไปสู่ตำแหน่งสูงสุดในเส้นทางอาชีพ ด้านเศรษฐาที่เพิ่งกลับจากการใช้ชีวิตในต่างประเทศได้ไม่นาน ปรารถนาที่จะใช้ชีวิตในเมืองไทยกับครอบครัว จึงตัดสินใจปฏิเสธโอกาสการทำงานดังกล่าว ก่อนที่จะไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ร่วมกับอภิชาติจูตระกูลผู้เป็นญาติ ในชื่อบริษัทแสนสำราญจำกัด ชื่อเดิมของบริษัทแสนสิริ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นอกจากตำแหน่งหน้าที่ในบริษัทแสนสิริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐาดำรงตำแหน่งกรรมการในกว่า สามสิบ บริษัท ซึ่งเศรษฐาเปิดเผยว่าเขาไม่ได้มีความฝันที่จะก้าวเข้าสู่การเมืองมาก่อน แต่สิ่งที่เริ่มจุดประกายให้เขาสนใจการเมืองมากขึ้น คือนับตั้งแต่การทำรัฐประหารสองครั้งที่ผ่านมา ซึ่งเศรษฐาเห็นว่าการยึดอำนาจเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและรับไม่ได้ บวกกับปัญหาสังคม เศรษฐกิจ การเมืองที่ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นในช่วง แปดถึงเก้า ปีหลังมานี้ เศรษฐาพูดเสมอว่าผมไม่ได้อยากเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะอยากมีตำแหน่งว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย แต่ต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ